มือหัวแม่มือดัน ดันเข้าไปแล้วก็ดึงตัวนี้ออกง่ายนะครับ วันนี้นะครับมาเอาเรื่องง่ายๆนะครับ ที่เรา ทำกันแล้วมันยุ่งยากนะครับ คือเรื่องนี้แบบ เอาขุยมะพร้าวใส่ในถุงที่จะไปทำ ตอนกิ่งนะครับ บางคนใส่แล้วมัน อาจจะช้านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูหนึ่งอันนะครับ ถ้าถุงเล็กๆอันนี้มันเป็นถุงน้ำจิ้มนะครับนี่ มันจะใส่ยากสักหน่อยนะครับ คือจะใส่ยากสักหน่อย บางทีมัน ผมใส่ อันยาวๆอย่างนี้มันช้าอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยหาวิธีที่จะใส่ยังไงให้มันเร็วนะครับ แบบว่าเรายัดเข้าไปครั้งเดียวเลยนะครับ คือยัดปุ๊บเข้าไปครั้งเดียวให้มันเสร็จเร็วนะครับผมก็เลยคิดค้นได้นะครับ ผมก็เอาขวดน้ำนี่นะครับขวดน้ำโพลิสนี่น้ำดื่มนี่นะครับ มาตัด มาลองทำดูแล้วรู้สึกว่ามันเร็วกว่ากันเยอะ แล้วก็ตัดประมาณนี้แล้วผมก็ตัดออกอย่างนี้ ให้ประมาณนี้ นี่ครับได้ประมาณนี้ มัน คือผมจะไม่ใช้มะพร้าวเยอะนะครับเพราะมันเปลืองนะครับ แล้วก็ตัดออกประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับตรงนี้ หัวมันตรงนี้ตรงที่ช่วงนี้เราตัดให้มันง่ายๆนะครับโค้งๆเพื่อที่จะดึงออกจากถุงง่ายนะครับโค้งๆอย่างนี้ ถ้าเราใช้ถุงใหญ่เราก็ต้องหาขวดใหญ่นะครับ แต่ผม ไม่ได้เอาถุงใหญ่นะครับ เพราะว่านี่มันก็จะเข้าประมาณนี้ มันก็จะเป็นเว้าประมาณนี้นะครับ นี่ เวลาเรากำอันนี้มันเป็นถุงเล็กนะครับเพราะผมไม่ใช้ถุงใหญ่เปลือง พวก กากพวกมะพร้าวนะครับ เห็นไหมตรง เวลาเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วเราก็จะยัดเข้าเป็นก้อนเลยนะครับ เราต้องวัดดูถุงว่ามันพอดีได้ยังนะครับ ถ้าถุงเราเล็กเราก็ทำให้มันไซส์เล็กๆเหมือนกันนะครับ ดูวิธีเดี๋ยวมันจะ เวลาผมทำมะพร้าวมาอย่างนี้นะครับ เราจะยัดเข้าครั้งเดียวเลย เพราะว่าถุงน้ำจิ้มมันไม่ได้ใช้เยอะเหมือนถุง แล้วก็ พับเข้าอย่างนี้ แล้วผมก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ จับแน่นๆนะครับ เนี่ย พอเราเอามายัดเข้าตรงนี้ รู้สึกว่ามันจะเร็วกว่ากันเยอะนะครับ แล้วก็มายัดเข้าตรงนี้ พอยัดเข้ามาอย่างนี้ เรามือมาจับมะพร้าวไว้ ดึงออกมา มันจะเร็ว เร็วกว่าเดิมเยอะนะครับ เพราะว่าเราจับแบบนี้ให้มันเป็นก้อนนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ใส่แล้วมัน ช้า ตรงที่แหลมๆแล้วก็มะพร้าวเราตัดมันออกนี่ นะครับ เราก็ทำให้มันเป็นก้อนกลมๆดีๆเราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับคือมันเข้าไปครั้งเดียวเลยนะครับ เราจะทำให้มันเข้าไปครั้งเดียวแต่ถ้ามะพร้าวยังแข็งมันก็จะ ถ้าทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่อย่างนี้ แล้วก็ดันดันเข้าไป มันดันเข้าไปถุงก็จะไม่ขาดด้วยนะครับเพราะว่ามันมี ความแข็งของพลาสติกนี้ กันถุงไว้ รู้สึกว่ามันจะเร็วกว่าเดิมเยอะนะครับเวลาที่เราจะใส่ ที่ผมใช้ถุงน้ำจิ้มเพราะว่า เราไปเอา ขุยมะพร้าวมาเนี่ยเอา มากระสอบหนึ่งมันตอนได้ หลาย หลายต้นนะครับถ้าเราไปใช้ใส่ตุ้มใหญ่ๆนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับ ถุงน้ำจิ้มมันก็จะออกดีอยู่เหมือนกันนะผมก็ใช้แต่ถุงน้ำจิ้มตอนนะครับ บางทีไม่มี ก็ใช้ดินตอนนะครับ นี่เข้าไปแล้วแล้วก็ดันเอามือหัวแม่มือดัน ดันเข้าไปแล้วก็ดึงตัวนี้ออกง่ายนะครับ แต่ว่าใครก็ทำได้นะครับ แต่ บางคน อาจทำไม่เยอะก็ คือถ้าทำไม่เยอะก็ เอามือ ยัดเข้าไปก็ได้นะครับแต่ผมใช้ ปริมาณเยอะนะครับ ผมก็เลยต้องหาวิธีมา ทำให้มันเข้าไปครั้งเดียวให้มันได้เร็วๆนะครับ แล้วก็บีบให้มันแน่นๆอย่างนี้ แล้วเราก็มาจัดหัวมันให้มันเป็นแหลมๆนะ แล้วก็เอาถุงมานะครับ ถุงมาพอถุงเข้ามาแล้วก็ดันตัวนี้เข้าไป นะครับง่าย ดันแล้วก็ดึงออกนะ มันจะเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ โอเคง่ายๆนะครับ6 นาที